ครับ สวัสดีครับ นี่มาชมบรรยากาศ อู่สี ช่างกำลังเตรียมงานอยู่นะครับ เดี๋ยวจะถ่าย รีวิวให้ดู นะครับ มี คันนี้ยังไม่มารับ นะครับ ลูกค้ายังไม่มารับ ก็จะคลุมผ้าไว้ให้ นะครับ มีงานประกอบ อันนี้งานขัดครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ ก็จะ นี่ทำสีเสร็จ ก็จะมาขัด งานขัด <coughs> นี่ประกอบแล้ว <coughs> ครับ เนี่ยนี่ก็เริ่มขัดครับ นี่ขัดแล้วก็ลงเงา นี่คันหนึ่ง เหลืองานขัดสีดำทั้งนั้นเลย ครับ แล้วขัดคันไหนฮะ คันนี้เหรอ นี่งานขัดนะครับสี อันนี้ยังไม่ได้ขัดใช่ปะอันนี้ยังไม่ได้ขัดครับ เรื่องงานประกอบ กระจก โซนชนด้านนี้มา <coughs> อันนี้เป็นนิสสัน สีของเราจะเป็นอย่างนี้ประกอบ เข้าไป ครับ นี่ครับอันนี้รอบคัน นี่ยังไม่ได้ขัดนะครับ สนใจทำสีก็ได้นะครับ 0964123764 นะครับ อู่เชียงชัยยนต์นะครับ นี่ครับ งาน เราก็จะเยอะหน่อยประกัน มาดูคันนี้ก่อนอ๋อคันนี้ประกอบแล้วด้านหน้า ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนี่ครับ นี่4ประตู นี่แหนบเปลี่ยนครับ อันนี้เหลือเข้าไป โอสีแล้วก็ อันนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนติดตามนะครับ นี่พ่นไปแล้วครับ คันวันนั้นที่ถ่ายให้ดูก็พ่นไปแล้วเรียบร้อยแล้วประกอบนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ